สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูนำไปออกข้อสอบปลายภาคเรียนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆไม่ต้องทำใบงานกันค่ะ คุณครูจะให้เวลากับเด็กๆในการทบทวนบทเรียนนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องการออกแบบการเขียนโปรแกรมกันค่ะ
ว่าการออกแบบโปรแกรมนะคะ มันคือการเขียนด้วยข้อความนะคะ การเขียนด้วยข้อความ เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ภาษาพูดนั่นเองค่ะนะคะ โดยใช้ภาษาพูดยังไงล่ะคะคุณครู ใช้ภาษาพูดก็คือบอกเล่าแบบนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ ภาษาพูดแต่จะเขียนด้วยข้อความ มันคืออะไรนั่นเอง มันคืออัลกอริทึมค่ะ เห็นไหมคะ มันคืออัลกอริทึม ทำยังไงล่ะนะคะ ทำยังไงเราถึงจะสามารถเขียนหรือออกแบบโปรแกรมออกมาได้นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะบอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่ามากกว่า ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆลองช่วยบอลออกแบบนะคะ ว่าบอลเนี่ยจะสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้อย่างไรบ้างนะคะ ด้วยการเขียนข้อความนะ เด็กๆลองดูนะคะ เด็กๆลองทำดูนะว่าเราจะออกแบบโปรแกรมยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันตรงกับที่บาจะอธิบายต่อไปไหมนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆเขาก็จะต้องทำอะไร ตรวจสอบดูก่อนค่ะ นี่ไงอ่านในสิ่งที่โจทย์เขาให้มาค่ะ เขาต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข พูดถึงเรื่องการตรวจสอบแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขแสดงว่าต้องมีผู้ใช้เป็นคนป้อนตัวเลขเข้ามาสู่โปรแกรม เพราะฉะนั้นโปรแกรมคือผู้ที่รับข้อมูลนั่นเอง ดังนั้นสิ่งแรกที่ควรจะทำเลยนะคะ ก็คือรับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวนจากผู้ใช้ วรรคนี้มาจากไหน มาจากตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ มาจากตรงนี้ค่ะ นี่ ถ้าผู้ใช้งานป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ทำไมตรงนี้ถึงเป็นรับล่ะ ทำไมตรงนี้ถึงเป็นคำว่ารับ เพราะว่าเราเป็นโปรแกรม ผู้ใช้เขาป้อนมาเขาคือผู้ให้นะคะ เราคือผู้รับเนาะ รับจากผู้ใช้เห็นไหมคะ นี่หนึ่งจำนวนจากผู้ใช้ ต่อมาทำอะไรล่ะ ต่อมาทำอะไรนะคะ ต่อมาก็นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า ยี่สิบ นะคะ นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า ยี่สิบ เพราะอะไร ก็นี่ไงคะ ตัวเลข นี่ไง เราจะตรวจสอบเห็นไหมคะ นี่ไง ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ นะคะ ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่า อ่า นี่ไงคะ จะแสดงผลลัพธ์ออกมาทางหน้าจอนะคะ จอภาพว่าถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ ก็ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์ที่ใช้ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวครูปาจะไปอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะ อ่ะ แล้วก็ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ ก็จะแสดงผลลัพธ์ว่ามากกว่า ยี่สิบ อันนี้โปรแกรมไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะคะ เด็กๆก็เป็นโปรแกรมเบื้องต้นเห็นไหมคะ ในตรวจสอบตัวเลข เราต้องการตรวจสอบตัวเลข แน่นอนว่าเราต้องมีตัวเลขมา ถูกไหมคะ ตัวเลขมาจากไหนล่ะ ก็มาจากผู้ใช้ นี่ไงคะ หนึ่ง รับค่าตัวเลข หนึ่งจำนวนจากผู้ใช้ สอง นำค่าตัวเลขมาตรวจสอบ เราต้องการตรวจสอบถูกไหมคะ เราต้องมีการตรวจสอบค่านะคะ มีการตรวจสอบค่า มีการตรวจสอบเงื่อนไขว่ามีค่าเป็นยังไงกับ ยี่สิบ ถ้าน้อยกว่าก็แสดงผลว่าน้อยกว่า ถ้ามากกว่าก็แสดงผลว่ามากกว่า เท่านี้นะคะ เท่านี้เองเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงการออกแบบโปรแกรมโดยเขียน เอ่อ โดยการเขียนด้วยข้อความนะคะ ทีนี้การออกแบบโปรแกรมเนี่ยก็จะสามารถทำได้อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการเขียนผังงานหรือเรียกว่า flowchart ที่เด็กๆคุ้นเคยนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวครูปาขออนุญาตเรามาทบทวนนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์กันนิดนึงนะคะ เผื่อใครลืมไปหมดแล้วนะคะอ่ะสัญลักษณ์แรกนะคะ มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับแคปซูลปาจะเรียกมันว่าแคปซูลแล้วกันเนาะ มันคล้ายๆแคปซูลยาค่ะ หรือเรียกว่าวงรีนั่นแหละนะคะ ชื่อเรียกของมันก็คือจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงานในโปรแกรมนั้นๆนะคะ ต่อมาสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าหมายถึงอะไร ก็คือกระบวนการค่ะ process นะคะ กระบวนการที่หมายถึงกระบวนการประมวลผล การคำนวณ การกำหนดค่าต่างๆนะคะ ไม่รวมถึงการรับค่าข้อมูลนะคะ ไม่รวมถึงการรับค่าข้อมูลนะ เป็นการกระทำอะค่ะ เป็นการประมวลผล เป็นการคิดคำนวณนะคะ ต่อมาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเพชรนะคะ สี่เหลี่ยมรูปเพชร ก็จะหมายถึงการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจ ตัดสินใจเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเงื่อนไขที่โปรแกรมเขากำหนดมาให้ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ครูปาบอกว่ามันจะต้องมีการตรวจสอบค่าตัวเลขกับค่า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ตัวเลข ตรวจสอบตัวเลขกับค่า ยี่สิบ นั่นเลยค่ะ มันเรียกว่าการตัดสินใจนะคะ ต่อมาสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไร คือการรับข้อมูลค่ะนะคะ มิน อ่า manual in นะคะ การรับข้อมูล รับข้อมูลจากไหนล่ะ รับข้อมูลโดยการพิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์เท่านั้นนะคะ คางหมูนะจะเป็นการรับค่าข้อมูล ด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์เหมือนเมื่อกี้ค่ะเหมือนเมื่อกี้ที่ข้อหนึ่งโปรแกรมเมื่อกี้ค่ะที่ข้อหนึ่งบอลเขาบอกว่าหนึ่งก็คือรับค่าตัวเลขใช่ไหมคะหนึ่งจำนวนจากผู้ใช้นั่นแหละนะคะเราจะใช้สัญลักษณ์นี้ในการทำงาน นะคะ ต่อมานะคะสัญลักษณ์ต่อมาสัญลักษณ์ที่ห้านะคะเป็นสัญลักษณ์รูปดินสอปาเรียกมันว่ารูปดินสอนะคะเพราะว่าลักษณะมันคล้ายๆเนาะเราจะได้จำง่ายหมายถึงอะไรหมายถึงการแสดงผลค่ะแสดงผลทางไหนล่ะทางจอภาพนะคะทางจอภาพนะดูดีๆนะคะทางจอภาพเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะคือสัญลักษณ์ของทิศทางทิศทางตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ผังงานของเรานะคะมีทิศทางไปทางไหนนะคะ ต่อมานะคะก็คือวงกลมนะคะเป็นจุดเชื่อมต่อการทำงานนั่นเองนะคะอันนี้ใช้ในกรณีที่มันมีเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขแล้วจะต้องมา เชื่อมต่อการเพื่อสิ้นสุดการทำงานของโปรแกรมนะคะ ต่อเลยนะคะ มาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ครูปาบอกเด็กๆไปว่าบอลเนี่ยเขาออกแบบโปรแกรมการตรวจสอบตัวเลขใช่ไหมคะที่มีผู้ใช้ป้อนตัวเลขมาจำนวนหนึ่งแล้วตรวจสอบกับค่ายี่สิบนะคะถ้าน้อยกว่าก็แสดงผลว่าน้อยกว่าถ้ามากกว่าก็แสดงผลว่ามากกว่าข้อหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้ที่เราทำอ่ะมันคือการเขียนด้วยข้อความบอลเขาทำไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ถ้าจะตรวจสอบ ถ้าจะออกแบบนะคะในรูปแบบของการเขียนผังงานเราจะทำยังไงนะคะเราจะทำได้ยังไงอ่ะมาดูค่ะ เราจะทำยังไงก็ทำยังไงคะแปลงจากข้อหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้ออกมาเป็นผังงานนั่นเองนะคะเริ่มต้นก่อนนะคะจะทำผังงานต้องมีเริ่มต้นสัญลักษณ์เห็นไหมคะสัญลักษณ์มานะคะมีเริ่มต้นแล้วก็รับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวน สังเกตสัญลักษณ์ที่ครูปาใช้นะคะครูปาใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมคางหมูเพราะอะไรเมื่อสักครู่ครูปาบอกไปแล้วว่าสี่เหลี่ยมคางหมูคือการรับค่าด้วยการพิมพ์ นะคะการรับค่าด้วยการพิมพ์เรารับค่าจากใครตรงนี้รับค่าจากผู้ใช้ไงคะผู้ใช้เป็นคนป้อนตัวเลขเข้ามาหนึ่งจำนวนนะคะเพื่อเอามาทำอะไรสองเราก็มาตรวจสอบค่ะนะคะว่าเลขที่ป้อนเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบ หรือไม่ ถ้ามันน้อยกว่ายี่สิบให้แสดงผลว่าน้อยกว่ายี่สิบนี่ค่ะสัญลักษณ์แสดงผลเห็นไหมคะถ้าน้อยกว่ายี่สิบก็ให้แสดงว่าให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเลยค่ะว่าน้อยกว่ายี่สิบนะคะถ้ามากกว่าก็แสดงผลออกมาว่ามากกว่ายี่สิบ แล้วยังไงคะ จบค่ะเด็กๆสิ้นสุดค่ะจบค่ะเห็นไหมคะการออกแบบ โปรแกรมด้วยผังงานไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะเราแค่มีการ วางแผนแล้วก็มีการออกแบบที่มันเป็นขั้นตอนออกมาก่อนนะคะมีขั้นตอนดูว่าโจทย์ให้อะไรนะคะดูว่าเขาให้เราทำอะไรเราเขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างแล้วเราก็เอาออกมาทำออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์นะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ให้นักเรียนเลือกหยิบซื้อของ สิบสาม รายการนะคะ ใส่ลงในตะกร้า เมื่อครบแล้วจึงไปจ่ายเงิน อ่า เห็นไหม เด็กๆอ่านแล้วเด็กๆก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า อ๋อ ฉันต้องเลือกหยิบของจำนวน สิบสาม รายการนะ แสดงว่าต้องมีการเลือกก่อน แล้วก็หยิบ ถูกไหมคะ อ่า หยิบของใส่ในไหน นี่ไงใส่ในตะกร้า ตรวจสอบไหม ต้องตรวจสอบไหม ต้องตรวจสอบค่ะ ถ้าครบ สิบสาม รายการจึงไปจ่ายเงินได้ เห็นไหมคะ ต้องมีการตรวจสอบ แสดงว่าถ้าเราจะเขียนเป็นผังงาน เราจะต้องเริ่มต้นแน่นอนค่ะ ต่อมาเราก็ต้องเลือกซื้อของตามรายการนะคะ เลือกซื้อของแล้วก็ต้องหยิบของลงในตะกร้า จากนั้นก็ต้องทำไมคะ ตรวจสอบค่ะนะคะ ว่าครบ สิบสาม รายการหรือไม่ ถ้าครบ สิบสาม รายการก็ทำไมเอ่ย ถ้าครบ สิบสาม รายการก็ถือว่าเงื่อนไขเป็นจริงไปจ่ายเงินนะคะ แต่ถ้าไม่ครบ สิบสาม รายการ อ้าว ทำยังไงล่ะทีนี้ ถ้าไม่ครบ สิบสาม รายการ ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่กลับไม่ไปไหนค่ะคุณครู ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ครบ สิบสาม รายการ เราก็กลับไปทำให้มันครบ สิบสาม รายการนั่นเองนะคะ เด็กๆ จากนั้นเห็นไหมคะ สิ้นสุด เห็นไหมคะ จบแล้ว ง่ายไหมคะ